สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ สำหรับท่านที่เกิดปีฉลูหรือปีวัวในปี 2568 นี้นะครับ คุณจะมีแรงบันดาลใจ ความคิดทะเยอทะยานและการวางแผนเพื่อจะเอาชนะคนอื่น ในชีวิตของคุณในปีนี้จะมีแต่การแข่งขันต่อสู้และแย่งชิงมากกว่าปกตินะครับ คุณสามารถวางแผนกลยุทธ์อย่างล้ำลึกนะครับ และปรับตัวเอง ทบทวนวิชาการที่คุณเคยมีมานำมาใช้อย่างมั่นคง จนกระทั่งผู้ใหญ่เห็นดีเห็นชอบไปด้วยนะครับ ดาวหัวไก่ ดาวดวงนี้เป็นดาวค้นคว้า ดาวนักวิทยาศาสตร์ เมื่อมาอยู่ในดวงชะตาของคุณ ส่งผลให้วิชาการของคุณนั้นล้ำหน้าก้าวหน้ากว่าใครอื่น นั่นคือตัวดีสำหรับปีนี้ แต่หันไปมองอีกทีครับ มีดาวร้ายตั้งหลายดวงเข้ามารบกวนนะครับ ฉะนั้นการใช้ชีวิตต้องไม่ประมาท เสือขาวดวงหนึ่งคนจีนเรียกว่าแปะโฮ่เสือขาวนี้นะครับ มันผูกพันเกี่ยวกับการฟ้องร้องมีคดีความเกิดขึ้น การเจ็บป่วย แล้วดาวเทียงเข่า เทียงเข่านี้แปลว่าฟ้าร้องไห้ครับ ดาวแห่งการเสียใจ เราจะร้องไห้ต่อเมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราตายลง หรือเสียหายหรือบาดเจ็บนะครับ ฉะนั้นต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราดูแลอยู่ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่กันเป็นแบบคงสีนะครับ ดาวตัวนี้ทำร้ายครับ อีกตัวหนึ่งอ่างลวงครับ ดาวอ่างลวงเนี่ยส่งผลให้เราเกิดอารมณ์พิศวาส มันดีเฉพาะคนโสด แต่คนไม่โสดมีครอบครัวแล้ว จะสร้างความเดือดร้อนให้คนภายในครอบครัว ใจสวกกระเอี่ยวยิ่ง ยิ่งทำให้คุณอารมณ์ร้อนนะครับ การตัดสินใจอะไรบางอย่าง เย็นนับ1ถึงร้อยถึงพันไว้ก่อน มิเช่นนั้นผิดพลาดแม้แต่มองขาดก็ตาม ในปีนี้ต้องระวังนะครับ ให้คุณเดินทางไปไหว้เจ้าพ่อเสือหรือตัวเหล่าเอีย อันนี้เป็นเจ้าพ่อใหญ่ครับ ดูแลตามศาลเจ้าต่างๆครับ ในกรุงเทพก็รู้ หรือคุณมั่นใจจะไปสัวเถาก็ได้นะครับ เพื่อขอพรให้ขจัดสิ่งเลวร้ายทั้งปวง เพราะเจ้าพ่อเสือเนี่ยเป็นดาวใหญ่มากนะครับ ชมรมเราก็มีนะครับ ตัวเหล่าเอียเจ้าพ่อเสือ ใครที่เคยมีแล้วก็ออกมาใช้นะครับสำหรับคนเกิดปีวัว ข้างหลังยังมีฮะห่ออยู่ ส่งผลให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดแม้กระทั่งฮวงจุ้ยประจำปี แต่ละเดือนอะไรจะเกิดขึ้น ติดตามหนังสือเสริมดวงชะตา 2568 ที่ C1 Book และสอบถามมายังทีมงานของเรา คุณจะได้รับคำตอบเป็นอย่างดี โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ